ขณะนี้ผู้ที่ได้รับเงิน 10,000 บาทในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 2567 รัฐก็จะทยอยจ่ายต่อเนื่องนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาทตามนโยบายรัฐระบุบอกว่าเงินจำนวนนี้จะนำมาใช้จ่ายในครัวเรือนซื้อสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตพร้อมมองว่าแม้รัฐจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าเป็นเงินดิจิตอลหากถึงมือผู้บริโภคก็จะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระในครัวเรือนได้ระดับหนึ่งครับ
ว่ามันก็ช่วยได้เยอะเลยครับสำหรับคนที่ เดือดร้อนนะครับเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ไม่ดีครับอย่างน้อยได้จับจ่ายใช้สอยในบ้าน ไว้กินไว้ใช้ ในครัวเรือนเรานะครับ ให้ลูกๆได้กินไปโรงเรียนอะไรเงี้ยบางคนก็ลำบากช่วงนี้ ครับ มันดีแน่นอนครับผมว่าช่วยได้เยอะครับสำหรับผมนะครับ
จ่ายเป็นเงินสดนี่ถือว่าโอเคไหม
ก็